ต้องร้องเพลงวันเกิดหรือต้องร้องเพลงแต่งงานอ่ะ
อะไรนะคะ
ต้องร้องเพลงวันเกิดหรือร้องเพลงแต่งงานอ่ะ
เอาเพลงอะไรก่อนแม่
เทเล สวัสดีนะคะทุกค
จริงๆเราต้องสองร้องสองสองไปสองราตรีขึ้นมา
น ต้องมาแล้วนะ ปิดแอร์ตรงไหนหรอคะ หนาวไม่ไหวเลย
อย่าปิดเลย
อ้าวมีผู้ชายแล้วก็กอดสิคะ
มันยังไง
สวัสดีพี่พี่สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
เก้าอี้หักหมดเลยอ่ะ
แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานแถลงข่าวการสัมภาษณ์นะคะ งาน แต่งงานของคุณหญิงแล้วก็คุณตุลนะคะ นอกจากนั้นในวันนี้ยังเป็นวัน
หนูลืมเปิดไมค์
นี่นะไม่เปิดได้ไหม
เกิดนะคะเป็นอีกหนึ่งวันดีของทางคุณหญิงรฐาด้วยนะคะ
เย่
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับของชำร่วยนะคะทุกทุกท่านทั้งสองเนี่ยก็ทำบุญด้วยการนำผลงานอของบ้านเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อน โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรานะคะ มาเป็นของชำร่วยในงานแต่งงานของพวกเขาในวันนี้ด้วยค่ะ ในอีกสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดให้กับทางผู้สื่อข่าวนะคะ ได้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวความรักของคนทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับรบกวนพูดดังนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ ได้ไหมได้ไหม
ค่ะ
โอเคค่ะ พี่ตุลคะ test ค่ะ
สวัสดีครับ
เออ
พูดดังๆเออ
สวัสดีครับ
อ่ะพี่หญิงกับพี่ตุลพูดความรู้สึกวันนี้เลยละกันค่ะเมื่อเช้าเป็นยังไง
เมื่อเช้าไปแล้ว
โ
บ้าง
น้ำตาเล็ดน้ำตาไหล
ห คือเหมือนแบบห้ามแตะอะคือมองแค่มองเดินเดินมาแล้วเจอเพื่อนเจ้าสาวแบบยืนรอก็คือมาแล้วอ่ะ อืม ใช่ก็รู้สึกประทับใจรู้สึก คือคือก็มีพี่ๆเอ่อทั้งผู้ใหญ่ในวงการทั้งเอ่อผู้จัดละครหรือว่าพี่ๆหลายๆคนที่ฝากคำอวยพรมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบตื้นตัน
โมเมนต์เหมือนที่คิดไว้ไหมคะ
ใช่ ไม่ได้คิดอะไรเลย เอาจริงๆนะ ตอนแต่งหน้าไม่เคยคิด moment ว่าจะร้องไห้เลย ยังคุยกับช่างแต่งหน้าเลยว่า เออวันนี้หญิงแต่งหน้ารอบเดียวได้ไหม เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> เขาบอกเขาบอกไม่แต่เจ้าสาวอ่ะเขาต้องล้างหน้าแล้วก็ต้องแต่งใหม่นะบอกทำไมอ่ะแบบก็ซับ touch up ไปเลยแล้วตอนเย็นก็แบบอีกทีนึงอะไรเงี้ยอ๋อเขาร้องไห้ <laughs> เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องล้างหน้าแต่งใหม่
ยิ่งภาพกับแม่น้อยก็คือแบบว่าที่สุดเลยค่ะพี่
อืม ก็ก็เหมือนแบบเราก็อยู่กันมาสองคนมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็แบบเหมือนเขาก็เหมือน คือหญิงได้เห็นแววตาเนี้ยตอนหญิงจบเรียนจบปริญญาแล้วก็ครั้งเนี้ย แต่ครั้งเนี้ยคือมัน มันมากกว่าครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนมันเหมือนตอนนั้นมันเหมือนเราประสบความสำเร็จในมุมของการเป็น เป็นลูกในในฐานะลูกที่เรียนจบให้เขาอะไรเงี้ยให้ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยเหมือนเขาพาเรามาส่ง อืม
แววตา
แม่เออแม่พูดว่าไงบ้าง
เขาก็เหมือนแบบแม่ดีใจ เขาก็พูดไม่เยอะเพราะเขาพูดเยอะไม่ได้เหมือนกันค่ะ <laughs> เขาก็แบบพูดแล้วก็อึกอึกอึกเขาก็แบบแม่ดีใจนะแม่แบบวันนี้แบบดีใจที่สุดในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แม่พูดอะไรกับพี่ตุลเป็นพิเศษไหมคะฝากฝังอะไร
วันนี้ก็ไม่ได้พูดนะครับเพราะว่าจริงๆใช่พูด
พูดวันก่อนๆใช่
พูดตั้งแต่ปีที่แล้วที่มีงานกันก็
อืม
พูดว่าอะไรครับ
พูดดังๆค่ะพูดดัง
ก็ คุณแม่ก็ฝากดูแลครับหาแม่น้อยจะบอก เคยแม่จะพูดอะไรนะจะบอกว่า เออรัก
คำรักรัก
รักหญิงให้ได้เท่าครึ่งหนึ่งของที่คุณแม่รัก
ที่แม่รัก
ฮะซึ่งผมก็บอกว่าไม่มีทางได้ครึ่งหรอกครับเพราะแม่รักเยอะมากรักรักหญิงมากๆเลย
ค่ะ
แล้วคุณตุลได้ให้ความสัญญากับแม่น้อยยังไงบ้างไหมคะ
ให้คำสัญญาก็ก็บอกว่าจะจะดูแลหญิงอะครับแล้วก็คือ จะเรียกว่าใช้ชีวิตไปด้วยกันมีอะไรก็ปรึกษากันไปเป็นเป็นเพื่อนคู่คิดไป ครับ
อย่างอย่างงานในวันนี้เป็นไงบ้างครับ ธีมเติมเป็นยังไงบ้างฮะ
ตอนเช้าด้วย
ทายไหมอันนี้จากเรื่องอะไรนี่
เออ
คุณคุณไหม
อะไร
อะอาลาดิน
สโนไวท์ไหมล่ะ เนี่ยว่าจะเดินถือแอปเปิลเข้ามาแล้วนะเมื่อกี้ ก็แบบเออสโนไวท์ก็คือวันเนี้ยเสื้อผ้าก็จะมีเรื่องราวของ story ของละครตัวละครที่เราชอบอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวอันนี้เป็นสืบเอ่อสัมภาษณ์ใช่ไหมคะก็จะเป็นลุคแบบสโนไวท์แล้วก็เดี๋ยวพอเป็นงานกลางคืนจะเป็นลุคเจ้าหญิงอะไรแล้ว after party จะเป็นอะไร after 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 หลังไปอีกก็จะเป็นลุคไหนอะไร
แล้วมามาถูกเจ้าหญิงใช่ไหมพี่
เมื่อเช้าเป็นเจ้าหญิงอะไร
ฮะ
มาถูกเจ้าหญิงเลยใช่ไหม
ใช่อยากเป็น Maleficent เหมือนกันอยากเป็นแม่มด แต่วันนี้เราเป็นเจ้าหญิงไง
อ่
เออ
อืม
า
แต่แต่ชุดก็คือจะเป็นในรูปแบบของประยุกต์ใช่ไหมคะพี่หญิงไม่ได้แต่งเป็นชุดประยุกต์
ใช่ค่ะอาจจะไม่ได้แบบว่าแต่งเต็มแบบว่าโหออกมาจากการ์ตูนอะไรเงี้ยแต่ว่าให้มีกลิ่นของความเป็นแฟนตาซี
แฟนตาซี
ใช่ค่ะ
พี่ตุลก็เป็นเจ้าชาย
เออเจ้าชายเลยไหมต้องต้อง
ทุกเรื่องไหมครับ
ก็เป็นเป็นอะไรก็ได้ที่เขาให้เป็นนะครับ
เออ
กระเทย แล้วก็คิดว่าเขาพูดกับตัวเอง
ฉีดยา
เอาพี่ตุลล่ะครับเป็นความรู้เป็นความรู้สึกยังไงบ้างเมื่อเช้าความรู้สึกเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
ฉีดยา
ก็รู้สึก คือ ด้วยความที่คนไม่ได้เยอะ
อืมคนไม่ได้เยอะมาก
นะครับก็ ก็จะมีแต่แบบเป็นแขก สนิทเป็นญาติเป็นเพื่อนที่สนิทจริงๆมาครับก็รู้สึกว่าอบอุ่นดีเป็นงานที่ไม่ไม่ต้องใหญ่แต่ว่ามีความหมายครับแต่ละคนที่ขึ้นมา
เหรอ
ให้พรเราก็
มีเวลาในการที่จะแบบเหมือนให้พรเราจริงๆจากความรู้สึกเขาจริงๆบางคนแบบ กำลังจะแบบรดน้ำสังก็น้ำตาไหลไปกับเราแล้วอะไรเงี้ยคือก็ก็ก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนเองที่อยู่รอบๆตัวเราพี่ๆที่เคยทำงานกับเรามากันหมดอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจ
อย่างพี่เจนนี่เองเขาก็บินมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ คืออย่างเจนนี่เองกับพี่อั๋นอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้กลับเมืองไทยเลยแบบหญิงว่ามีสามปีแล้ว เพราะว่าก็โควิดด้วยนะคะ แล้วก็รอบนี้พี่อั๋นเขากลับกลับมาหาครอบครัวเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าคุณแม่พี่อั๋นเพิ่งเสียในช่วงสองปีที่ผ่านมา ก็ได้กลับมาไหว้ เอ่อรูปคุณแม่อะไรเงี้ย แล้วเจนเองก็ได้กลับมาเจอเพื่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบประทับใจว่าเออ วันนี้เพื่อนอยู่กับเราอะไรเงี้ย
ครบแก๊งเนาะ
ครบใช่
อย่างอย่างวันเนี้ยค่ะที่ ที่เลือกเป็นได้เลิกมาหรือว่าอยากจะจัดตรงวันเกิดตัวเอง
หญิงเป็นคนเกิดวันที่สิบเก้าวันพฤหัสแล้วปีนี้มันพอดีเป๊ะเลยค่ะบวกกับคุณตุลเขาฉลาดก็คือวันแต่งงานกับวันเกิดก็คือของขวัญชิ้นเดียว
อ๋อ
เขาก็ฉลาด
รวบเลย
เขาก็รวบเลย
แต่ต้องใหญ่ใช่ไหมคะ
ก็ใหญ่ได้
ซึ่งคือหรือว่าต้องรอ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ก็ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่มีอะไรเขาก็มีอะไรให้เราอยู่ตลอดเวลาเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งซึ่งก็คือตั้งใจอยากจะจัดในวันเกิดตัวเอง
ใช่เราก็ไปไปดูดวงมาด้วยค่ะ <laughs> ก็ก็ นอกจากหมอแล้วหมอศัลยกรรมเราก็ต้องมี
ไม่แก่งตัวเอง
เราจะมีเราจะต้องมีหมอดูด้วยเราต้องมีศาสตร์ให้ครบนิดนึง
เออ
ก็วันที่สิบเก้าเป็นวันดีเนาะวันนั้นที่ที่ไปหา พระใช่ไหมคะก็เปิดเป็นแบบเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรปฏิทินโบราณของไทยเออปฏิทินล้านนาซึ่งวันนี้เป็นวันที่ดี
ปฏิทินล้านนา
ก็เออดีใจที่เป็นที่มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในวันนี้
แสดงว่าพี่ตุลคือของขวัญชิ้นพิเศษที่สุดในปีนี้
ของวันนี้
อืม
งานแต่งงานงานแต่งงานเป็นของขวัญ
<laughs> ก็ก็เขาก็เป็นเหมือนกับเป็นเป็นของขวัญเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเรามาในช่วงเวลาแบบ สี่ห้าหกปีที่เรารู้สึกว่าตัวเราเองเราก็เป็นเพื่อนพี่ใหญ่บอกบอกว่าแบบทั้งคู่ทำให้หญิงทำให้พี่ตุลเป็น best version ของเขาแล้วพี่ตุลก็ทำให้หญิงเป็น best version ของตัวหญิงเองอะไรเงี้ยก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ขออนุญาตถามพี่ตุลว่าแบบเป็นพี่หญิงที่จะต้องเป็นภรรยาต่อไปอนาคตทำไมต้องเป็นผู้หญิงคนนี้คะ
เออเพราะว่าคือ
เขาถามชิงมง
<laughs>
คำถามชิงมงนะคะ พี่ต้องจับมือเราหรือเปล่า
คือเพราะว่า คือหญิงเป็นคนที่อยู่ด้วยเรารู้สึกว่าสบายใจครับคือเราคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็เขามีคำคำปรึกษาที่ บางทีเรามีปัญหาอย่างเงี้ยเราก็ปรึกษาเขาแล้วเขาให้คำปรึกษาเราได้ เป็นคน
คุยได้ทุกเรื่องคุยเรื่องคนอื่นก็ได้ด้วย
แล้วก็เป็นคือไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบเป็นผู้หญิงมากเขาก็จะมีความเป็นแมนแมน
แม่
แม่อย่า
แม่อย่าพึ่ง
แม่อย่าเพิ่งเก่ง
อ๋อโอเคโอเค
กำลังกำลังซึ้งกำลัง
แม่อย่าเพิ่ง
โอเคค่ะ
ได้ เดี๋ยวต้องตัดตรงนี้
อ่าก็คือแบบ เป็นคือเป็นได้หลายอย่าง เป็นแฟนก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้
อืม
อืม
เป็นน้องก็ได้คือหญิงว่าความสัมพันธ์ของเราร้อนเหรอคะร้องร้องไห้หรือร้อนคะ
ร้อนเลยอะเนี่ย ร้อน
<laughs> ความสัมพันธ์เราเหมือนเราเหมือน best friend ด้วยอะค่ะคือเหมือนเป็นเพื่อนที่ที่จริงๆเรารู้จักกันมาก่อนที่จะมีความสัมพันธ์ในลักษณะแฟนอะไรเงี้ยเราเป็นพี่น้องกันมาก่อนเราเคยปรึกษาเรื่องชีวิตเรื่องอะไรกันมาก่อนในในครั้งหนึ่งแล้วก็พอกลับมาเจอกันครั้งเนี้ย ก็ตัดสินใจคบกันในอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนกับเราผ่านช่วงเวลาที่เราได้เห็นเขาใน เวอร์ชั่นที่แบบโอ้โหเป็นเวอร์ชั่นแบบซ่าสุดๆในยุคหนึ่งพอวันนี้เป็นเวอร์ชันที่เขา come clean ในมุมที่เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความ mature มากขึ้นเราเองก็เช่นกันยังคุยกันว่าถ้าวันนั้นอะเราไม่ได้เป็นพี่น้องกันอะวันนี้คงไม่เกิดขึ้นหรอกเราก็คงแบบโอ้โหหญิงก็คงยังเป็นเป็นเด็กที่แบบไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้มีประสบการณ์ในชีวิตก็คงทะเลาะแล้วก็คงเลิกกันไปแล้วก็จบกันไปเหมือนเหมือนแฟนเก่าๆที่เราเคยคบมาอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เราดันมาเจอแบบ right time Right person at the right moment อะหญิงก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะใช่แล้วแหละเป็นคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยอืม
ในส่วนของอนาคตล่ะคะเราจะเป็นยังไงดีมีน้องไหมหรือว่าจะใช้
เออวางแผนไว้เลย
เปลี่ยนใจยังเปลี่ยน
ชีวิต
มา
ใจยัง
หรือเป็นนักเที่ยวทั่วโลกหรือว่าอย่างไร
ก็เป็นนักวิ่งเลยค่ะ <laughs> คือจริงๆเรื่อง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 ลูกยังเป็นเรื่องที่เราคุยกันแบบ ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันอยู่แล้วว่าเออเราก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นแบบเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าเฮ้ยหญิงแบบ แอนตี้นะแบบไม่ชอบเด็กหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะหญิง let it be อะแล้วก็ไม่กดดันตัวเองเพราะว่า ตัวหญิงเองหญิงมีเพื่อนที่แบบมีลูกหรือคนที่พยายามจะมีลูกคือหญิงรู้สึกว่า มันมีทั้งความสุขและความทุกข์ในเวลาเดียวกันบางทีคนที่อยากมีแต่ไม่มีก็ทุกข์คนที่มีแล้วก็มีทั้งสุขและทุกข์ในเวลาเดียวกันเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าถ้าเขาจะมาก็มาถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
ก็คือธรรมชาติเลย
ใช่ค่ะแล้วเราก็อายุมากแล้วด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็เอนเอียงไปทางแบบอยากใช้ชีวิตแบบในแบบที่รูปแบบที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่แม่น้อยอยากมีหลานไหมคะพี่
แม่อยากมีอยู่แล้วค่ะ <laughs> ก็แม่ก็พูดทุกวันค่ะ
จะใจอ่อน
ทุกวันใช่ไหม
<laughs> น้ำหยดลงหิน <laughs> แต่ว่า anyway คนเราหญิงว่าคนเรามันก็มีความคิดที่เปลี่ยนไปทุกวันนะหญิงไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ณวันเนี้ยตอนเนี้ยหญิงคิดว่ายังยังไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ
พี่หญิงก่อนหน้านั้นพี่หญิงเหมือนมี
ส่วน
moment ว่าไม่ค่อยเชื่อในเรื่องความรักเท่าไหร่แต่ว่าพี่ตุลเหมือนมาเปลี่ยนความคิดเราตรงนี้
อืม ใช่ คือก่อนที่พี่ตุลเข้ามาหญิงคิดแล้วแหละว่าแบบ คือหญิงมีเพื่อนแบบที่ยังไม่ได้แต่งงานเยอะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออวันหนึ่งเราก็คงอยู่กับคนกลุ่มนี้แหละ เพราะว่าคนที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วเขาก็คงมีชีวิตของเขาอะไรเงี้ยก็คือปลงแล้วนะ <laughs> ก็คือเหมือนแบบว่าเออใช้ชีวิตไปวันๆทำงานแล้วก็มีความสุขกับทุกวันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า วันที่เขาเดินเข้ามาแล้วมันก็เหมือนแบบเฮ้ย activity เรามากขึ้นนะคะเหมือนเราได้ใช้ชีวิตในอีกมุมนึงการออกกำลังกายบ้างหรือว่าบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราคิดแบบนี้มาตลอดแต่เขากลับแบบให้มุมมองอีกแบบหนึ่งซึ่งเออเราก็น่าจะคิดแบบนี้ได้เหมือนกันเนอะอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออบางทีบางครั้งเวลาเราคิดอะไรคนเดียวอยู่ในโลกของเราคนเดียวอ่ะ มันก็จะมีจุดจบหรือว่าจุด จุดเขาเรียกว่า conclusion หรือจุดจบที่เราสรุปแต่ละเรื่องด้วยตัวเราเองในแบบของเราแต่พอมีอีกคนนึงมาช่วยคิดมาช่วยแบบออกความเห็นสอนเราอะไรเงี้ยเออในเรื่องเรื่องนึงมันสามารถมีจุดจบได้หลายแบบเหมือนกันเนอะอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็ดีเหมือนกันนะการมีใครอีกคนเข้ามาในชีวิตเราอะไรเงี้ยค่ะ
จุดไหนที่เรารู้สึกว่าเออเราอยากให้ผู้ชายคนนี้มาเป็นคู่ชีวิตเราอยู่ด้วยกันไปจนตลอด
หญิงว่าข้อหนึ่งเลยคือเขาเป็นคนที่อยู่ด้วยเหมือนเหมือนกันเลยค่ะอยู่ด้วยเราสบายใจเขาเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเราปลอดภัยเวลาอยู่กับเขาเราไม่ได้ไม่ต้องมีความกลัวอะไรเราผ่านความกลัวมาเยอะมากเลยในชีวิตคือเราเจอ เรามีประสบการณ์เรื่องความรักที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ดังนั้นเราเราเรามีความกลัวมาตลอดดังนั้นพอมาเจอคนที่เขาทำให้เราไม่กลัวเลยเขาพร้อมที่จะแบบพิสูจน์ตัวเองอยู่เสมอว่าเออพี่เป็นอย่างนี้พี่เป็นอย่างนั้นพี่พร้อมจะอย่างนี้พี่แล้วเขาทำให้เราเชื่อได้มากๆโหกดดันไหมคะ
มันมี moment ไหมคะ
<laughs> ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลย
งาน
ก็เลยรู้สึกว่าอยู่ด้วยเราสบายใจอย่างว่าคนที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกปลอดภัยสบายใจแล้วก็ พร้อมที่จะแบบวันที่เราวันดีๆมันมีเยอะค่ะแต่วันที่ไม่ดี เราพร้อมที่จะแบบหันหน้าคุยกันด้วยเหตุผล ไม่มีใครใช้อารมณ์ ไม่มีใครใช้แบบ ไม่มีการวางว่าฉันเป็นมีอีโก้แบบนี้ ฉันจะงอน ฉันจะไม่พอใจ ฉันจะอะไร คือเราไม่เคยเกิดกฎกันเกินแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะ คือเราเราคุยกันเสมอว่าเมื่อไหร่ที่มีปัญหาหรืออะไรไม่พอใจ มันจะมีใครสักคนยอมก่อนเสมอ ไม่ใช่เขานะ ไม่ใช่หญิงนะ คือต่างคนมันจะเป็น มันไปด้วยธรรมชาติเองอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออต้องเป็นคนแบบนี้ละมั้งที่จะอยู่ด้วยกันได้ในชีวิตอะไรเงี้ย
มี moment หรือภาพจำที่แบบประทับใจสุดๆกับพี่ตุล
ก็เยอะนะคะ คือพี่ตุลเป็นผู้ชายที่เป็นผู้ชายผู้ชายมากๆ ดังนั้นไอ้ moment ความแบบความหวานที่แบบโอ้โห sweet หรือเซอร์ไพรส์เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมี มันจะเป็น moment เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบเออเราเราขับเราหลับเราหลับอยู่ในรถเขาก็จะแบบกระแทกให้เราตื่นอะไรเงี้ย
อันนี้ moment อะ
อันนี้ moment อันนี้ moment
จำได้แม่นเลยอะ
จำได้แม่นมาก คือเขาเป็นคนที่แบบว่าขับรถคนเดียวแล้วเขาจะเหงาหรืออะไรสักอย่าง แล้วหญิงก็จะเป็นคนที่นอนนอนในรถก็จะโอเคว่าไงคะอะไรไม่หรอก คือคือ
ไม่ขับปกติ
ส่วนใหญ่จะเป็นจะเป็น moment เวลาที่ ถ้าให้ถ้าพอจะจำได้เป็นเรื่องของการวิ่ง half marathon ครั้งแรกมั้งคะ คือมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราอะแล้วมันเป็นการการวิ่งมันเป็นเรื่องของการสู้กับความคิดของเรา คือเราหยุดเมื่อไหร่ก็ได้มันขาเราเนอะเขาจะคอยนวด เขาจะคอย support เขาจะคอยแบบ อยากให้เราแบบ achieve it อะเหมือนแบบอยากให้เราทำให้ได้เลยแล้วพอเราทำได้เราก็แบบเออหันไปขอบคุณเขาอะคือมันก็เป็นเรื่องของการ มันก็มองได้เป็นกับการใช้ชีวิตคู่เหมือนกันนะว่าถ้าวันหนึ่งใครบางคนที่มันเดินอยู่แล้วมันเหนื่อยหรือมันท้อแล้วอะไรเงี้ยแต่มันอีกคนนึงดันท้อไปด้วยหรือว่าไม่รออ่ะฉันไม่รอฉันไปก่อนนะแล้วก็ปล่อยให้เราเดินคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ถ้าเขาพร้อมที่จะแบบลด pace เขาลงแล้วก็พยายามผลักดันเราแล้วก็ให้จบไปด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออคนแบบนี้ก็ก็ก็น่าจะใช่แต่หลังจากนั้นเราก็ตกลงกันว่าให้เขาวิ่ง pace เขาเราวิ่ง pace เราต่างคนก็ต่างวิ่ง
เดี๋ยวไปเจอกัน
เราตกลงกันได้แล้วก็ไปเจอกัน มี moment นั้นแหละ moment เดียวสนามเดียวเท่านั้นแหละ ที่เหลือเขาก็วิ่ง pace เขาค่ะ
พี่ตุลแบบมีมี moment อย่างนี้กับพี่หญิงบ้างไหมคะ moment ไหนที่แบบเฮ้ย
ประทับใจของเรา
ประทับใจเราเลย
โอ้โหถามยากนึกไม่ออกเลยครับ
<laughs> ทำยากนึกไม่ออก
เออมันหลายหลาย
ใช่มันก็มีเรื่อยๆแต่ว่าคือไม่ได้มี moment ไหนที่แบบจำแบบประทับใจเป็นพิเศษครับแต่คือมันรู้สึกว่าทุกตลอดเวลาที่ผ่านมาคือเขาเขาคอย
อืม
support คือเวลาเวลาไหนที่เราต้องการเขาเขาจะอยู่ตรงนั้นคอยคอยดูแลเราตลอดเวลา
ว่างเหรอว่าง
ใช่
<laughs>
อ่ะอ่ะงานคืนนี้จะสุดเหวี่ยงขนาดไหนครับแบบด้วยความเป็นพี่หญิงด้วยเพื่อนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ มินิคอนเสิร์ตบอกเลย กลัวมาก ไม่ได้กลัวอะไรกลัวอ๊อฟปองศักดิ์ กลัวมาก
พี่พล
ค่ะ อะไรนะคะ
พีท
พี่พล
พีทมาไม่ได้
อ๋อ
พีทมงมงมงลงสามี
อ๋อ
นางบอกว่าเออแบบเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกนางก็อยาก save นิดนึง ก็มีหลายคนค่ะ ไอ้ มะปงมะปาง แกงส้มคือมาหมดเลย แล้วก็หลายๆคนก็มาเยอะค่ะ ก็ ที่กลัวไม่ใช่อะไร กลัวคนนี้ <laughs> จะไปแย่งไมค์เพื่อน
อ่า
กลัวมาก แต่ว่า
ขอ ขอไว้แล้วไม่หนึ่งส่วนตัว
ขอไปแล้วไมค์หนึ่งส่วนตัว
moment ธีมของแก๊งเพื่อนเรานี่ต้องมีแน่นอนใช่ไหม
ต้องมี
กลัวโดนแย่งซีนไหม
ขอไมค์ไว้ห้าตัวแล้ว เมื่อวานถามน้องเก่ง wedding planner ว่ามีไมค์กี่ตัวคะ เก่งบอกมีมีสี่ตัวครับ
มาได้ไหม
ห้าได้ไหม เดี๋ยวเอามาอีกตัวค่ะ
ก็คือเป็นคอนเสิร์ตแหละ
คอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตแหละ แต่ก็ก็เหมือนกับงานนี้เอาจริงๆมันเหมือนกันที่เราได้กลับมาเจอคนที่เราที่เรารักอะค่ะ เหมือนกับอย่างเมื่อเช้าก็จะเป็นเหมือนรุ่นแบบผู้ใหญ่ที่แบบ เอาจริงโควิดก็ทำให้เราไม่ได้เจอใครๆเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนเย็นก็เหมือนจริงๆอย่างอย่างเพื่อนเองอย่างออฟเองอะไรเงี้ยหญิงก็ไม่แทบไม่ได้เจอเลยตั้งแต่แบบไม่ได้ถ่ายซิทคอมด้วยกันอะไรเงี้ย ก็เหมือนการได้กลับมาเจอกันได้แบบเออได้คุยได้พูดคุยอะไรกันอะไรเงี้ยอืม ค่ะ
อย่างมาจนถึงทุกวันนี้แล้วมีคำสัญญาอะไรที่ให้กันไหมคะที่พูดกันประจำ
ไม่มีเนาะ สัญญาไหมไม่มี
สัญญา
แบบปฏิฐานชีวิตคู่อะไรเงี้ยครับ
ที่จะไม่ทะเลาะกัน
อืม ก็ส่วนใหญ่เราก็จะเหมือนแบบถ้าเรามีปัญหาอะไรหรือถ้ามีอะไรที่เราไม่เข้าใจเราก็จะรีบคุยกันเราจะไม่ทะเลาะกันเกินหนึ่งวันเพราะเราเชื่อว่า
ให้จบหมายถึงว่าให้จบวันนั้น
ใช่เราอาจจะไม่ใช่ณวันนั้นอาจจะไม่ใช่แค่แบบตอนนั้นนะคะคือหญิงเชื่อเสมอว่าเวลาคนเราร้อน หูเราไม่ได้ยินอะไรหรอก <laughs> ได้ยินแต่เสียงของตัวเองหญิงก็จะบอกพี่ตุลว่า step back เนาะ แต่ว่ามันจะต้องมีใครสักคนที่ยอมมันก็มีนะอารมณ์แบบ ไม่ยอมไม่เอาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าแล้วมันเสียเวลา สามสี่ ชั่วโมงกับการงองแงกับการงอนแทนที่เราจะมีเวลา สามสี่ ชั่วโมงในการปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกันดีๆไหมอะไรเงี้ยก็บอกเขาเสมอว่าแบบเออเราเราจะพยายามแบบ เคลียร์ปัญหาซึ่งกันและกันแล้วถึงแม้ว่าบางครั้งอะค่ะคนสองคนมันอาจจะแบบโหเคลียร์ปุ๊บมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเข้าใจกันแล้วดีกันนะมันก็จะยังมีจุดที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราทำไมไม่เข้าใจหรือว่าทำไมเราต้องคิดแบบนั้น ก็ต้องเอาลองเอาตัวเองไปนั่งใน ในที่ของเขาดูอะค่ะแล้วก็ลองคิดแบบเขาดูเขาก็เอาตัวเองมานั่งในที่เราแล้วเขาก็คิดแบบเราดูเราก็โอเคคนเรามันไม่จำเป็นต้องแบบ เข้าใจหรือต้องเหมือนกันหรือต้องคิดอะไรเหมือนกันทุกเรื่องเพียงแต่ว่าเราจะมีสเปซตรงกลางไว้เสมอว่าโอเคยูคิดแบบนี้เราคิดแบบนี้แต่เราอยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยอืม
มันคือการลดทิฐิของแต่ละคน
อืม เต็ง
ยอมรับ
อยากอยากให้พี่หญิงแบบว่าพูดความในใจกับพี่ตุลอะสิ่งที่เราแบบอยากจะบอกเขาแต่เรายังไม่เคยบอกมีไหม
โอ้บอกทุกวันเลยอะ
บอกว่า
Love you
ความในใจ
<laughs> แล้วต้องเสียงนี้ด้วยนะ Love you
เออ เออแล้วทางพี่ตุล
ความในใจเหรอคงเป็นห่วงเขาเฉยๆในเรื่องของการคือจริงๆเขาเป็นคน ออกกำลังกายสุขภาพดีอยู่แล้วแต่ว่าบางทีอะไรที่ ที่มันเขาเรียกว่าอะไรมากเกินไปอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้เขา balance ชีวิตทั้งทั้งซ้ายและขวาของเขาให้ดีเท่านั้นเลยแต่อย่างอื่นไม่มีอะไรที่จะแบบเป็นห่วงเลยเพราะว่าเชื่อว่าด้วยตัวเขาเองด้วยความคิดและสติของเขาอะไรเงี้ยหญิงว่าเขาเป็นคนที่ผ่านทุกปัญหาได้แน่นอนแต่ว่าเรื่องของการ weight ความ balance ของชีวิตบางอย่างก็อยากให้เขา weight ให้ดีๆ
แล้วพี่หญิงบอกว่าพี่ตุลไม่ค่อยหวานวันนี้อยากฟังอะไรหวานๆหน่อย
อยากไหม
<laughs>
จริงๆก็บอกรักทุกวันเนาะ
อืม
คือทุกวันก่อน
ก่อนนอน
ก่อนนอนเราก็ต้องบอกกัน
บอกกัน
บอกยังไงอะครับ
จะมีสาธิตนิดนึงได้ไหม
ก็จริงๆแล้วคือเราสมมติเราจะไลน์
เราจะไลน์
หากันก่อนนอน
text กันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า love you ครับ
ก็คือก่อนนอนก็ต้องแบบ night นะ love you อะไรเงี้ยก่อนตื่นมาก็ morning อะไรเงี้ยต้องต้องส่งหากันตลอดเป็นเรื่องที่ทำตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันจนวันนี้ค่ะ
จากนี้ไม่ต้องไม่ต้องไลน์แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไลน์แล้ว
อืม
ก็แบบ love you
love you ก่อนนอน
love you
อันนี้เลื่อนเลื่อน
เขินเองอะไรอ่ะ
ชื่อหญิงรฐาเหรอ
ไปโอเคหมดแล้วอ่ะ
<laughs>
ไปจะไปฮันนีมูนด้วยกันที่ไหนคะ
เลื่อนเลื่อน
ก็ฮันนีมูนไหมยังไม่มีฮันนีมูนที่ไปสองคนนะคะก็คือมี
เป็นชาวคณะ
ใช่มีเอ่อ honeymoon and friends <laughs> ก็คือจะมีเสาร์เสาร์นี้คือแต่งงานเสร็จพรุ่งนี้เราจะพักผ่อนแล้วก็วันเสาร์พอดีเพื่อนหญิงมาจากต่างประเทศเยอะค่ะก็เลยจะพาเขาไปภูเก็ตก่อนแต่ว่าที่จะไปแน่ๆเลยถ้าต่างประเทศคือพี่ตุลจะไปวิ่งชิคาโกมาราธอน
แล้วเราไปด้วยนะ
ไปด้วย
การท่องเที่ยวเชิงกีฬา
วิ่งแค่สี่ชั่วโมงครับที่เหลือเที่ยว
เที่ยวหมดก็อาจจะเป็นทริปนั้นนะว่าจะพาคุณแม่ไปด้วยน่าจะ
ช่วงไหน
ตุลา
October ตุลาใช่ค่ะก็จะเป็นช่วงที่แบบชิลๆทุกคนหน่อยอืม
ทริปพาแม่ไปฮันนีมูน
ทริปแม่แม่ทริป honeymoon and moms
อย่างนี้เรื่องเรือนหอเรื่องอะไรพี่หญิงต้องย้ายมาอยู่ยังไงบ้างแม่น้องบอกอยู่กับแม่น้อยป่ะ
คือพูดบ้างไหมคะอ๋อโอเค <laughs> คือคืออย่างอย่างบ้านพี่ตุลนะคะแต่ก่อนคุณพ่อพี่สาวแล้วก็พี่ตุลจะอยู่บ้านเดียวกันนะคะอยู่ที่จรัญคราวนี้คุณพ่อเสียไปเมื่อสองปีที่แล้วพี่สาวเขาก็เลยต้องอยู่บ้านคนเดียวหญิงก็รู้สึกว่าการที่ให้พี่สาวเขาอยู่บ้านคนเดียวมันก็ไม่ไม่ค่อยปลอดภัยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าหญิงก็จะไปนอนบ้านพี่ตุลแบบสามวันสี่วันแล้วก็กลับมานอนที่บ้านตัวเองเพราะบ้านเราก็ยังมีมีคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีมีน้องหมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็สลับกันไปอย่างนี้
ไม่ถามพี่หญิงพี่หญิงพูดเลยครับ
ไปไปมามา
ก่อนใช่แต่ว่าก็มีมีดูคอนโดที่ซื้อคอนโดกันไว้อะไรเงี้ยเป็นแบบเหมือนเป็น third place สำหรับเราเพราะว่าตอบเหตุผลสิคะทำไมคะ
เพราะมันใกล้สวนครับ
ใกล้สวนวิ่งได้อะไรเงี้ยเฉียบไหมล่ะพักผ่อน
<laughs> จะวิ่งง่าย
<laughs> เป็นสถานที่พักผ่อนก็ก็ก็น่าจะเสร็จปลายปีนี้แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปอยู่แบบเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะอืม
โอเคมา
แค่นั้นค่ะ
ขอบคุณครับยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
บิวให้ซึ้งให้ร้องไม่ร้องเลย
ไม่ลอง
<laughs> เมื่อเช้าร้องไปเยอะแล้วครับ
ลองไม่เยอะแล้วอ่ะ
ยืนไหม
ยืนหน่อยได้ค่ะ
ได้ค่ะ
พี่หญิงแหวนกี่กะรัตอะครับ